สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันอังคารที่ 27 มกราคมนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ หลังจากที่พักตัวลงมานะคะ ก็มาอยู่ที่กรอบล่างของเส้น Up Trend Line แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมานะคะ วันนี้เปิดตลาดที่บริเวณ 1,280 นะคะ เคลื่อนไหวระหว่าง 1,273 ถึง 1,282 นะคะ ค่าเงินดอลลาร์ก็ยังทรงตัวอยู่ที่ระดับ 94 นะคะ 94.8 94.9 นะคะ เงินยูโรหลังจากที่ร่วงลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 1.11 US ดอลลาร์ต่อยูโร แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาได้บ้างนะคะ อยู่ที่ 1.25 US ดอลลาร์ต่อยูโร ส่วนข่าวทางด้านกรีซกับ EU นะคะ ทาง กรีซก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะคะ แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะเจรจากับเจ้าหนี้ให้เลื่อนเวลา การชำระหนี้ออกไปนะคะ ซึ่งทาง EU ก็ ยินดีที่จะเลื่อนเวลาออกไปให้นะคะ ส่วนทางด้านตลาดน้ำมันนะคะ โอเปกก็ชี้ว่าราคาอาจถึงระดับต่ำสุดแล้ว และอาจจะปรับขึ้นในเร็วนี้นะคะ ส่วนการประชุม FOMC วันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมโดย น่าจะมีการขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะออกมาค่อนข้างมากนะคะ ในวันนี้ก็ช่วง 2 ทุ่มครึ่งมียอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ 3 ทุ่มดัชนีราคาที่อยู่อาศัย แล้วก็มี2ทุ่มมี4ทุ่มนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคยอดขายบ้านใหม่ แล้วก็ ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตริชมอนด์เดือนมกราคม ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เห็นว่าหลังจากขึ้นไปชนกรอบบนของเส้น uptrend line แล้วก็มีการย่อตัวลงมาพักตัวลงมานะคะ ช่วงนี้ก็อยู่บริเวณกรอบล่าง มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะคะ โดยเมื่อเช้าก็ร่วงลงมาที่ 1,272 แล้วก็ดีดกลับได้ ตอนนี้มาอยู่ที่บริเวณ 1,280 1,282 ก็ น่าจะ ดีดตัวขึ้นได้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เล่นเน้น trading long นะคะ แนวรับมีที่ 1,272 แล้วก็ 1,256 แนวต้าน 1,290 แล้วก็ 1,300 เหรียญ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มนะคะทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ